ค่ะ วันนี้เอาจริงๆอะนะเราตื่นมาเนี่ย อากาศยังดีอยู่เลยค่ะ คือท้องฟ้าปลอดโปร่งมากแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะก็ อย่างที่เห็นตอนนี้ค่ะ นู่น รถเราจอดอยู่นะคะเดี๋ยวเรา พอดีเรามีธุระ เราจะต้องไปให้ทัน ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือ ค่ะ เราเปิดประตูเรากดล็อกประตูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งไปนะคะเพราะว่าร่มเราก็ลืมไว้บนรถด้วยบนห้องเราไม่มีนะคะ เอาเลยค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะตอนนี้ฝนก็ตกลงมาหนักมาก หนึ่งสองสามไป ยังไม่กล้า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอวิ่งไปที่รถแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเจอกันทุกคนสรุปนะคะเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าจะวิ่งมาที่รถ สรุปไม่ได้วิ่งเพราะถ้าวิ่งเนี่ยเปียกแน่นอน ก็เลยไปหลบอยู่ใต้หอสักพักหนึ่งแล้วให้ฝนมันมันสงบ และตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปหาอะไรกินกันค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังออกจากซอยนะคะซอยหอที่เราอยู่นะคะ ฝนตก เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรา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 ไปหาอะไรกินกัน ตอนนี้ถึงปั๊มน้ำมันแล้ว แต่วันนี้ปั๊มเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ แล้วดูเพลงในรถดิคือแบบว่าเฮ้ยฮัลโหล พอไปไหนก่อน <laughs> นี่นะคะทุกคนแวะมากิน กะเพราถาด กะเพราถาดนะคะ ระหว่างที่รอฝนหยุดด้วยอะไรด้วยเราก็มากินข้าวก่อนเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะโอเคค่ะเรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป อ่าคาเฟ่กันนะคะแต่ขอเป็นคาเฟ่ธรรมชาติดีกว่าวันนี้นะคะเป็นคาเฟ่แนวสไตล์สายเขียวนะคะชมธรรมชาตินะคะซึ่งเป็นที่ประจำของเรา อย่ารอช้าค่ะไปกันเลยจ้า
Wonder if you think about me like I think of you. Wonder if you dream the way I do. When you look at clouds, do you see faces as I do? Do you get caught by your own thoughts like I do? Wonder what would happen.
ทุกคนคะเราเปลี่ยนใจละ เมื่อกี้บอกว่าจะไปคาเฟ่ธรรมชาติ แต่คิดว่าคงจะปิดตอนห้าโมง แล้วนี่ก็ใกล้จะห้าโมงแล้ว ดังนั้นเราจะมาคาเฟ่เอ่ออเมซอนใกล้ๆกับบางพระ
Thought that we had something special. I thought I handled this so well. I know we had the right intention.
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะ วันนี้ไหนๆก็มาแล้ว บางแสนเราพาไปดู sunset กันดีกว่า โอเค ไปค่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะคะ คนจูงหมา คนนั้นก็เช่นเดียวกัน <laughs> งานดีมากๆเลยนะคะ โอเค อ่ะแป๊บนึง
Surfing on your mind. 파도를 타고 네 맘 구석구석을 돌아다닐 거야. Surfing on your mind. 너의 머릿속을 헤집어 놓을 거야. Love you, love you, love you, I'm love surfer. Love surfer. Love surfer. 중심을 잃을까 자꾸 기우뚱 나도 모르게 심.